พี่น้องครับผม สวัสดีครับผมแต่ไม่ห่วยรัด คือเก่าครับผมมารายงานตัว มื้อนี้บ่ได้ไปหาแนวกินหยังครับผม เฮ็ดง่ายๆเลยครับพ่อใหญ่คำปั่นครับ นี่คือวัตถุดิบเฮาของพวกเฮาครับผมมื้อนี้กินง่ายๆครับ มีหยังก็กินอันนั้นแหละครับผม เอา พี่น้องคือจิหูเนาะนี่คือบักเขือครับผม <laughs> นี่คือวัตถุดิบของเฮามื้อนี้ครับผมบักเขือ สีซุปบักเขือครับผมข้าวเหนียวนี่สุกไปข้าวเหนียวนี่ เอา สุกแล้วครับผม ซุปบักเขือกินครับข้าวเหนียวมื้อนี้ เฮ็ดกินแบบง่ายๆครับบ้านนอกบ้านนอกครับผม เอาติดตามครับผม พ่อใหญ่ครับปั่นมันกำลัง ดังไฟครับ บักเขือเขาอยู่ไสนี่บักสมไม้อยู่ไสนี่ <laughs> พี่น้องไปอีกแล้ว <laughs> เอ้ยบักสมไม้ พี่น้องอยากเห็นสูตรซุปบักเขือภาคเหนือบ่ครับ
มันเอิ้นตำ
ตำบ่ตำบักเขือเนาะเอาพี่น้อง
เอิ้นซุป
มื้อนี้สิเฮ็ดสองแบบครับสิแบ่งเครื่องครับผม เพิ่นบอกว่า เดี๋ยวสิแบ่งเครื่องเฮ็ดสูตรเหนือครับผมจัดไปพี่น้อง เขาเอิ้นตำแม่นบ่อยู่พุ่นตำบักเขือครับผมแต่เบิ่งสูตรของผมครับของเพิ่นเด้อกะซุปมันล่ะครับผมแม่นบ่ อายุบ้านก็เอิ้นซุปครับผมนั่นล่ะตำก็ตำครับผมซุปก็ซุปแต่ว่า เดี๋ยวสิแบ่งเครื่องเดี๋ยวต้มสุกแล้ววันสิแบ่งเครื่องพี่น้องติดตามนะพี่น้องวันสิออกมาของ หน้าตามสิคือกันบ่ครับผม <laughs> แบบนี้กับแบบล่าสิเจอกันครับผมเอ้า ติดตามครับต้มอยู่นี่ อีกจักหน่อยครับผมต้มสุกก่อน รอ เอาใส่ไป เฮ็ดหยังล่ะบานเฮ็ดหยังล่ะ ฮะ เอาจิซุปขี้เถ้าพูดหน่อยหนึง
บะเขือกระโดดครับ
<laughs> พี่น้องครับผม <laughs> มึงบักเขือปากเนี้ยจิซุปก็เจ้าเฮ็ดจังซี่บ่
มันบ่ได้ล่าง
นะ นี่ก็ล้างว่าบ่แห้งล่ะพี่น้อง โอ้ยสิมาเฮ็ดสูบแบบนี้คือสิบ่เอาน้ำละเว้ย อีเมาเกียกขี้เถ้าไว้นี่แหม
บ่ได้ล่าง
คันสิเผาก็บอกกันที่แรกเว้ยบักเขือยาวพ่อเผาอยู่เว้ย <laughs> พี่น้อง <laughs> ได้ยินแต่เสียงครับผม เบิ่งฟืนเบิ่งติล่ะ ข้างหมอแล้วมันย่างเตะฟืน <laughs> โอ้ยเอามาใส่เอามาใส่ ให้เพิ่นไปล่างครับผมนี่เอาเพิ่นออกมาครับโอ้ยหนอ ตามมึงดู บ่ทันได้เปื่อยมั้ง
นี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วไป อีกหน่อยนึงนะ อ้าวพี่น้องครับผมได้ที่แล้ว เดี๋ยวสิตากให้มันเย็นแล้วก็สิแบ่งกันครับผม แบ่งแบบเฮ็ดสองอย่างครับ เดี๋ยวสิให้ผมตำก่อนบ่หรือให้ยายคำปันตำก่อน
ตำก่อน
ให้ผมตำก่อนนะ โอเคครับผมเดี๋ยวรอให้มันเย็นเดี๋ยวสิต้มน้ำปลาร้าเดี๋ยวสิ คั่วบักพริกมื้อนี้เอาพริกดิบเนาะ บักพริกดิบคือกันครับคั่วโอ้บักพริกสุก บักพริกบ่แม่นบักพริกแห้งนะบักพริกสุกไอ้แดงครับผม คือกันแต่ว่าที่ต่างกันก็ใส่ไข่กับบ่ใส่ครับ ของเพิ่นใส่ไข่พี่น้องโอ้ใส่สองหน่วยเลยนะ
สองหน่วยเนาะ
เอาจัดไปแล้วพี่น้องจะได้ฮู้ว่า ซุปบักเขือเพิ่นน่ะเพิ่นเอิ้นตำแต่ว่าก็ซุปนั่นล่ะเพิ่นสิใส่ไข่ครับผม ติดตามครับพี่น้องเดี๋ยวสิ ต้มปลาร้าคั่วบักพริกครับผม ให้มันเย็นเด้อ เอา บักพริกก่อนเลย คือบ่คั่วนำกันน่ะ เจ้ามักย่างบ่
ก็ย่างข้องทางนี้
อิหยังนี่อันนี้ก็ใส่บ่
กะปิครับ
ฮะ
กะปิ
กี้กะปิพร้อมบาดนี่เอาพี่น้องเอาสูตรเหนือครับผมบ่ใส่ปลาแดกใส่กะปิ จัดไปครับผม
สูตรจะแซ่บครับพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> ประชันฝีมือกันเนาะ
พอแล้วพอแล้วเอาข้ากระทะไว้หั่นแหละไม่ต้องเทออกให้มันสุก ต่อไปครับผมสูตรเหนือครับบาดนี้ สูตรเหนือเพิ่นสิย่างครับ หัวหอมครับ กะปิน้ำครับผม ติดตามครับ ครับผมพี่น้อง ตำลาวก่อนเลยครับผมจากที่ใส่ เฮ็ดของลาวก่อนครับเดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวจังให้พญาคำปั่นมาเฮ็ดแบบของเหนือเพิ่นครับผม เฮ็ดใส่ไข่อ่ะ ซุปใส่ไข่ครับขันอยู่บ้านอื่นซุปใส่ไข่ครับผม พอไปแบบลาวๆครับ <laughs> พี่น้อง นี่ครับผมแบบลาวๆ อึบ อึบ นี่นี่นี่ พอไป พอแล้ววะ บ่ต้องเฮ็ดหลายครับผม ครับผมผงนัวพี่น้อง อย่าใส่หน่อยเด็ดขาดครับผงนัว
อย่าใส่หน่อยเด็ดขาดครับผงนัว
โอ้โห มันหกครับผม น้ำปลาแดกเข้มบ่นี่
น่าจะเข้มแล้ว
ครับ วันใส่ข้าวคั่วครับ ของลาวเพิ่นต้องใส่ข้าวคั่วให้มันหอมครับผม ต้นหอมผักชีครับผม ปาด แต่ว่าของทั้งพญาคำปันที่เฮ็ดผมก็บ่รู้เลยโอ้ยโคก <laughs> โคกขึ้นหน่อยครับแต่ว่า ของพญาคำปันเพิ่นใส่อหย่างแน่ผมก็บ่รู้ครับ ใส่ข้าวคั่วบ่ใส่อันนี้บ่นะ ผมอยากมันนัวอยู่นี่ โคกนี่โมเมนต์โคกที่แนวกินนะครับผมเบิ่งซ่อมเมืองอยู่นี่ บ่ซ่อมหรอกครับ <laughs> โคกนึกโคกตำไป พริกแกงโคกตำโคก พริกแกงโคกบักพริกซื่อๆครับผม ตำเครื่องอ่ะ <laughs> หล่นเลยครับผม <laughs> ซุปบักเขือครับผม สาเนียเพิ่นว่าตำครับตำบักเขือครับผม ของผมเอิ้นซุป เอาเดี๋ยวจะไปล้างครกให้เพิ่นครับ มันไงข้ามปั่นครับผม ได้ล่ะ ติดตามครับผมเมื่อกี้ว่าจะล้างให้เพิ่นคิดได้ว่าโอ้ยซุปคือกันครับ
คือกัน
เลยบ่ล้างครับผม กะปิบ่น่ะพี่เฮ็ดคือไม่อันอิหยังหมูปิ้งเขาเด้
หอม
ติดตามครับผมพี่น้องอยู่ไกลๆก่อนครับมันจิกระเด็นใส่ครับผม ตามด้วยหอมครับโอ้ยไม่ต้องเอาออกดอก เดี๋ยวไปแยกเอาอยู่ในท้อง
เกินไป
<laughs>
สองหน่วยเนาะไข่บ่ได้
ใส่บักเขือคือกันครับผม โอ้บักเขือหน่อยไปแล้วว่าผมเอาไปลายพุ่นบ่
เป็นยัง
พอดีเนาะ
พอดี
มันจะหล่นบ่แม่นหยังหรอก <laughs> เอา ต่อไปขั้นตอนต่อไป
คนให้มันดีก่อน
ฮะ
คนมันเข้ากันก่อน
คนบ่เอาบ่ตำติ
ตามที่นึงแล้วเนาะ
มันเป็นน้ำโคกถ้าไปเป็นโคกอีกแบบนึงนี่บ่ต้องคนเลยเนาะจั่วจั่วจั่วเลย
นี่มันโคก
อันนี้มันโคกไอ้โคก ไอ้พวกพริกแกง <laughs> ติดตามด้วยไข่ครับผม พี่น้องซุปบะเขือ ซุปบะเขือใส่ไข่นะครับทำอยู่บ้านผมนี่กัน กะจิใส่ปลาทู กะจิใส่ปลาแห้งครับผมอันนี้เพิ่นใส่ไข่ครับ เดี๋ยวกันบ่มีแนวกินนี่ป่นตะไคร้ก็ได้ว่าจะนอนวะ ตำตะไคร้ก็ได้เนาะ <laughs> เอาพี่น้องผักบ่ใส่เลยบ่ผักบ่ใส่ผักหยังเลยบ่
โอ้ต้นหอมผักชีด้วยขนาด
เอาพี่น้องติดตามครับเดี๋ยวเพิ่นสิ
นี่มันท่าน
ใส่กะปิกะสิใส่ปลาแดกไปน้ำแล้วยังนัว เอา พี่น้องติดตามครับผม เรียบร้อยเพิ่นว่าเดี๋ยวไปซิมข้างนอกกันครับผม ไม่ต้องซิมเลยอันบ่มั่นใจฝีมือ <laughs> มาแล้วครับผมกับข้าวห้อมมาแล้ว ใส่
อ้าว
ใส่ของ อันนั้นบอกของเนื้อ พี่น้อง
เบิ่งเอา อันนี้ของเหนือครับ
อันนี้ของเนื้อครับผม
นี่ของอีสานบ้านเฮา
อันนี้ของ ทางลาวบ้านผมครับผม
วงเล็บ ลาวครับ
เอาบักสมหมายเป็นยังห้องมันเศร้าอยู่หั่น <laughs> พี่น้องได้ยินเสียงมาครับเอะเอะอยู่ครับผม <laughs> จงใจจีวนออกไปได้อ่านผมว่า <laughs> แต่ว่าแม่บนนอนอยู่บนครับผม ปุ่น ดำๆบุญครับ พี่น้อง
ครับพี่น้องครับกินข้าวกันเด้อ
กินข้าวมามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันครับผม ครับซุปบักเขือผมล้างมือก่อนกินก่อนเลย
อันนี้ ผมตำบะเขือครับอันนี้ซุปบะเขือครับ คนละอย่างพี่น้อง อันนี้ทางเหนือครับอันนี้ทางอีสานบ้านเฮาลาวคือกันครับ มันคนละสูตรครับอันนี้ผมตำบะเขือใส่ไข่ครับพี่น้องอันนี้ซุปบะเขือใส่หยังบุแล้วแต่เพิ่น
ใส่โคก
ใส่ครก
โอ้ย
ชิมก่อนชิมก่อน
ชิมเลย
นะ ตำไม่ได้ชิมเลยแต่มั่นใจฝีมือ
พี่น้องครับผม พี่น้องครับ มาครับมากินข้าวน้ำกันครับผมแซ่บๆ มาฮือๆเอาอย่ามาน้ำเนี่ยอันนี้ซิมอู้ผักมื้อนี้พี่น้องครับผมมีไอ้ครับผักนอกมีคือเก่า
แซ่บ
บัตรบีเมืองไทยก็มีคือเก่าครับผมนี่ เลยออกดังมี หยังนี่ บ้านเอ้ยหยังนี่บักเกือพ่วงแม่เอิ้นหยัง
บักแข่งกูรัวเนาะบักแข่งกูรัว
อ๋อบ้านเอิ้นบักแข่งซื่อๆครับผม
<laughs> นี่ที่แน่ๆพี่น้อง
เดี๋ยวผมจิ้มของผมก่อนเดี๋ยวผมจะไปจิ้มของเพิ่นอยู่
ผมจิ้มผมก่อน ผมมันแซ่บแล้วครับ
<laughs>
อีหลีครับลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ แต่ต้องใส่สูตรผมนะครับถึงแซ่บ
บ่มีปลาทูครับผมเลยบ่ได้ปนใจครับผม
เบิ่งเป็นยังไง
เดี๋ยวมือรุ่นสิเฮ็ดซุปบักหมี่ครับผม
เขาว่าตำบักหมี่มั้งทางบ้าน
ฮะ
ตำบักหมี่
ใส่ไข่บ่
บ่ให้
บ่ ตำบักหมี่บ้านใส่ไข่อีก
เส้นในหมูเด้
ตำบักหมี่
เออเส้นในหมูเส้นในหมูสุกนะเส้นในหมูดิบ เด้อครับ ซิมของอีสานบ้านเฮากันเด้อ
ธรรมดาก็สิใส่อยู่ ปลาทูบ่มีครับผม ผมใส่ล้นๆเลย
มันก็แซ่บไปอีกแนวหนึ่งครับ แซ่บคนละแนวครับ
บ่ได้ใส่น้ำ ใส่น้ำปลาแดกหน่อยโพด มันเลยบ่นัวเนาะ มึงตำนี่พอดี
พอดี
บ่
แต่ว่าที่แน่ๆน่ะ มื้อนี้มันแซ่บกว่าลาบแก่ก้อยกันเด้อพี่น้อง ต้มปลากันนี่ก็แซ่บกว่าอีก
บ่แพงซ้ำเนาะ
บ่แพงซ้ำ บ่เชื่อพี่น้อง ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ
โอ้โห
พริกเฮาก็ต้องย่าง หอมแดงก็ย่าง กะปิก็ย่าง น้ำปลาร้าต้มใส่จักหน่อยหนึ่ง โอ้ พี่น้องเอ้ย ต้มไข่ก็ใส่อีก ฮะ แซ่บ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ถ้าได้สูตร อยากได้สูตรเนี้ย โทรมาหาเลย แต่ในห้วยลาด ชื่อว่าสีแก้ว สีแก้ว อะไรอย่างนั้นน่ะ มีหนังสือ หาซื้อได้ตามท้องตลาด ผมบ่ได้โฆษณาเลยครับ แต่ว่ามันมีขายอีหลี
ไอ้ก็จะมาหาซื้อเองโลด สิบ่ใครเขาวะ
นั่นแหละ
<laughs> เดี๋ยวส่งมานี่กับเพื่อนเพื่อนเอง ไปซื้อเอาโลด สิบ่ใครเขาวะ เอา ติดตามครับผม ตอนนี้ห้วยราช ชื่อว่าสีแก้ว พร้อมกับพ่อใหญ่
คำปันคนไร้เมียครับ เออ มีเมียอยู่ครับ
คนมีเมีย พ่อใหญ่คำปันมีเมียนะครับผม <laughs> ยอมรับแล้ว
มีครับ มี
เออ ติดตามครับผม จบนี้แล้วครับ สวัสดี
ครับ
ครับผม
นี่จะคำนั้นมันใส่ที่หลังมันคือแซ่บ
มันนัว มันนัว <laughs> ได้ยินบ่ครับ เมียมันว่าตะปันอยากโดนตืบมันไปบอกคลิปแรกๆว่าบ่มีเมียมัน
เดี๋ยวเพิ่นจะหาว่าชายไอ้บ่เจ้าชู้เหมือนงูบ่มีพิษเนาะ ต้องมีพิษจักหน่อยหนึ่ง
คือบ้านจิตเปิ้นครับผม อีหยังก็ ว่าหยังก็
ชายบ่เจ้าชู้เหมือนงูบ่มีพิษ
งูสิงกันตัว
นั่นแหละ เขาต้องมีพิษจักหน่อยหน่อย
<laughs> เมียมา